ครับผม หัวข้อต่อไปก็คือการโหลดแอปเพิ่ม เราจะได้ยินลูกค้าถามเราอยู่เสมอว่า ทีวี Hisense โหลดแอปเพิ่มได้ไหมจริงๆมันโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ มันจะมีแอปให้เราโหลดอยู่นะครับผม โหลดยังไงก็คือ เราไปที่รูปบ้านนะครับ หรือรูป home นะครับ หน้า home เข้าไปที่ตัวมันจะมีให้เลือกคือแอปพลิเคชันนะครับ เราก็เลื่อนไปที่แอปพลิเคชันเลยนะครับ มันจะขึ้นรูปแบบมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่แอป Now นะครับผม นี่ครับ แอปทั้งหมดที่เราโหลดได้อยู่ในนี้นะครับ มันจะมีทั้งโทรทัศน์หนังเด็กกีฬาข่าวพวกนี้ครับ เราสามารถโหลดเพิ่มมาได้เลยนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะโหลดอะไรนะครับ สมมติผมจะโหลดตัวนี้ผมก็กดโอเคนะครับแล้วก็มันจะบอกว่าติดตั้ง มันก็เหมือนเราใช้โทรศัพท์แล้วมาติดตั้งแอปอะครับ ก็กดโอเคแล้วก็เปิดได้เลยอันนี้คือแอปที่เราโหลดได้ประมาณ 200 ถึง 300 แอปนะครับอันนี้โหลดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มแอปไปไว้ที่หน้าหลักนะครับ คือหัวข้อต่อไปนะครับ แล้วก็กดที่ตัวรูปบ้านเหมือนเดิมนะครับ มาที่แอปพลิเคชันนะครับ ก็กดโอเคนะครับผม มันจะมีบอกอยู่ว่าเพิ่มแอปไปยังหน้าหลักนะครับ โดยกดปุ่มสีเขียวนะครับ เราก็กดได้เลย สมมุติเราจะใช้แอป YouTube หรือแอป Netflix หรือพวกคิดพวกนี้ครับ สมมติผมจะเอา Google นะครับ ไปไว้ที่หน้าหลัก ผมก็กดสีเขียวนะครับ มันก็จะเพิ่มมาไว้ที่หน้าหลักเราละนะครับ เราจะเลือกสามารถที่จะเลือกว่าเอาไว้ที่ตัวแรกตัวหลังตัวที่2ตัวที่3พวกนี้ได้หมดนะครับแล้วก็กดโอเค อันนี้คือใช้ได้เลยนะครับ สมมติผมจะเอาอีกแอปหนึ่งขึ้นมานะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน ต่อไปผมจะเอาอีกอันหนึงขึ้นมา สมมติผมจะเอา YouTube Kids ขึ้นมานะครับ ผมก็กดเพิ่มที่ตัวสีเขียวนะครับYouTube Kids ก็จะขึ้นมาที่ตัวหน้าหลักนะครับ ที่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็วิธีการจะถอนการติดตั้งก็ง่ายๆครับ ก็กดปุ่มบนนะครับผม มันจะมีรูปถังขยะอยู่ครับ แล้วก็กดลบได้เลยแค่นี้ครับ นี่คือหัวข้อการย้ายแอปเข้ามาไว้ที่หน้าหลักครับผม